สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหกจุดสามหนึ่ง จุดนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมาถึง สามสิบสี่จุดเจ็ดเก้า จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาท โดยทางด้านของดัชนีครับ วันนี้มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมาได้อย่างร้อนแรงเลยนะครับ แล้วก็มูลค่าการซื้อขายก็ยังถือว่าหนาแน่นอยู่นะครับ เกือบเกือบ เก้าหมื่น ล้านบาท ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นต่างประเทศเองจะเข้าสู่ช่วงวันหยุดแล้วก็ตาม แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ครับ การปรับขึ้นของดัชนีในวันนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะกระจุกตัวกันอยู่นะครับ ในบางหุ้น โดยเฉพาะทางด้านของตัวเดลต้านะครับ วันนี้เนี่ยขึ้นไปนะครับ มีผลต่อดัชนีเนี่ยเกือบเกือบ สิบเจ็ด จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ย วันก่อนนะครับ ว่าแพงแล้วนะ วันนี้ก็ยังแพงขึ้นไปอีกนะครับ วันนี้เนี่ยก็ปิดไปที่ หกร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ เพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าทางด้านของเดลต้านั้นจะเรียกได้ว่าจะรอความร้อนแรงลงเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศวันนี้ก็มีการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย แปดสิบเอ็ด รายด้วยกัน ก็เป็นการระบาดในประเทศนะครับ สามสิบเจ็ด ราย แล้วก็เป็นแรงงานแรงงานต่างด้าว สามสิบห้า ราย แล้วก็เป็นทางด้านของ มาจากต่างประเทศนั้น เก้า รายด้วยกัน ส่วนทางด้านของตลาดหุ้นจีนนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นไต้หวันวันนี้เปิดทำการอยู่ก็ปรับเพิ่มกันขึ้นไป ส่วนทางด้านของตลาดหุ้นญี่ปุ่นวันนี้ปรับตัวลดลงมานั่นเองครับส่วนตลาดหุ้นอื่นๆนะครับ ก็ปิดทำการกันไปนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นวันคริสต์มาสนั่นเอง โดยกลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นได้แรงในวันนี้นะครับ ก็แน่นอนว่าต้องเป็นทางด้านของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้ ปรับขึ้นได้แรงโดยเฉพาะทางด้านของหุ้นเดลต้าอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ถัดมาเป็นทางด้านของกลุ่มการเงิน กลุ่มปิโตรเคมี กลุ่มธนาคาร แล้วก็กลุ่มการแพทย์ รวมทั้งกลุ่มพลังงานด้วย ส่วนกลุ่มที่ปรับลดลงแรงนะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่มของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์ แล้วก็กลุ่มสื่อบันเทิงนั่นเองครับ โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของ Delta นะครับ บวกขึ้นมา ยี่สิบเจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ ยังไม่ได้มีประเด็นอะไรใหม่ๆนะครับ เข้ามาตอนช่วงนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของความคาดหวังนะครับ ว่างบไตรมาสสี่ นี้จะเติบโตได้ดีกว่าไตรมาสสามนะครับ แล้วก็ยังคงได้แรงหนุนนะมาจากออเดอร์ที่มีเข้ามาใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งในธุรกิจ Data Center นะครับ ธุรกิจ ที่ชาร์จรถยนต์ อี วี นะครับ แล้วก็ธุรกิจ Power Supply ด้วยนั่นเองนะครับ ก็เป็นหุ้นเทคโนโลยีที่เติบโตได้ โดดเด่นกว่าหุ้นอื่นๆนั่นเองนะครับ ถัดมาเป็นทางด้านของ เบ นะครับวันนี้ขึ้นมาชนซีลิ่งเลยนะครับบวกไป ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับหลังจากที่มีการระบุนะครับว่าทางด้านของบมจ.เงินติดล้อนะครับซึ่งเป็นกิจการร่วมค้านั้นจะมีการยื่น filing นะครับ ไอ พี โอ เนี่ยนะฮะก็ จำนวนหุ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สี่ พันล้านหุ้นแล้วก็จะเข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั่นเองนะฮะก็มีการยื่น filing กันไปแล้วเรียบร้อย อีกหุ้นหนึ่งเป็นทางด้านของ ไอ วี แอล นะครับบวกขึ้นมา หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พี ที ที จี ซี บวกขึ้นมา สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ปรับขึ้นตามมุมมองของเศรษฐกิจโลกนะครับที่คาดว่าน่าจะฟื้นตัวขึ้นหลังจากมีวัคซีนป้องกันโควิดนั่นเอง ถัดมาเป็นทางด้านของหุ้น อีออน นะครับวันนี้บวกขึ้นมาถึง สิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับทางด้านของนักวิเคราะห์เรามีการคาดการณ์นะครับว่าที่ราคาหุ้นขึ้นมาได้แรงขนาดนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่มีผู้ถือหุ้นใหญ่รายหนึ่งนั้นมีการเพิ่มสัดส่วนการลงทุนนั่นเอง อีกประเด็นหนึ่งก็คือทางด้านของหุ้น อีออน เองเนี่ยเรียกได้ว่า free float ค่อนข้างจะน้อยนะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นนั้นขยับขึ้นมาค่อนข้างเร็วครับ ถัดมาเป็นทางด้านของหุ้น เค ที ซี นะครับบวกขึ้นมา แปดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับอันนี้ก็มาจากความคาดหวังนะครับว่าสินเชื่อนั้นจะเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งในตอนช่วงของปลายปี แล้วก็ยอดใช้จ่ายผ่านบัตรนั้นก็จะมีการเร่งตัวกันขึ้นมานะครับก็หนุนให้ทางด้านของงบนะครับไตรมาสสี่นั้นจะเติบโตได้อย่างโดดเด่นนะครับ ถัดมาเป็นทางด้านของหุ้นสวัสด์นะครับวันนี้บวกขึ้นมา สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รวมถึงทางด้านของ เอ็ม ที ซี ด้วยนะครับบวกขึ้นมา สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันอันนี้ก็คาดว่างบไตรมาสสี่นั้นก็จะเติบโตได้อย่างโดดเด่นนะครับก็ความต้องการสินเชื่อยังอยู่ในระดับสูงอยู่นั่นเองครับ ถัดมาเป็นทางด้านของหุ้น บี เอช นะครับบวกขึ้นมา เจ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันอันนี้ก็คาดการณ์ว่า กำไรนั้นจะพลิกกลับมาเติบโตได้อย่างโดดเด่นนะครับในปีหน้าปีหน้านะครับปีหกสี่จนไปถึงปีหกหกด้วยนะครับก็ปีนี้เนี่ยน่าจะสะท้อนเรื่องของปัจจัยต่างๆนั้นไปกันเยอะแล้วนั่นเอง แล้วก็อีกหุ้นหนึ่งเป็นทางด้านของหุ้น Stark นะครับวันนี้บวกขึ้นมา สี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ทางด้านของการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นนะครับก็มีการอนุมัติให้รวมพาเป็นหุ้นละหนึ่งบาทนะครับจากเดิมเนี่ยที่อยู่ที่พาห้าสิบสตางค์ด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีการแจกวอร์เรนต์ฟรีด้วยนะครับในอัตราสาม วอร์เรนต์นะครับต่อหนึ่งอ่าสามหุ้นเดิมต่อหนึ่งวอร์เรนต์นะครับแล้วก็ราคาใช้สิทธิ์เนี่ยอยู่ที่ห้าบาทต่อหุ้นนะครับก็เลยทำให้ หุ้นนั้นมีการปรับเพิ่มกันขึ้นมาได้แรงในวันนี้เองครับ ส่วนกลุ่มที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับ ก็มีทางด้านของ วี จี ไอ ครับ วันนี้ติดลบไป สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ก็คาดการณ์นะครับว่าผลประกอบการปี หกสามทับหกสี่ นะครับ ก็อาจจะแย่กว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นะครับ เพราะว่ามีการแพร่ระบาดรอบใหม่นั่นเองครับ อีกหุ้นหนึ่งเป็นทางด้านของหุ้นคอตโต้นะครับ วันนี้ติดลบไป หกจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ เพราะว่ามีการใช้ต้องการต้องมีการซื้อขายด้วยบัญชี Cash Balance นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ก็คือเมื่อวานนี้นะฮะ จนไปถึงวันที่ สิบสาม มกราคมปีหน้ากันเลยทีเดียว อีกหุ้นหนึ่งเป็นทางด้านของหุ้น เอ เอส นะครับ หรือว่า Asia Soft นะครับ วันนี้ราคาหุ้นลงไป สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ก็ถูกขายทำกำไรนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยราคาหุ้นปรับขึ้นมาค่อนข้างจะแรงนั่นเองนะครับ วันนี้ก็เลยถูก Take Profit กันไปครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ